สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายยมนะครับ
สารานุเกรียน
กับเรื่องราวดีๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
นิยมครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้นี่มันก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับตามคำบอกเล่าเลยที่เขาบอกว่าสิ้นเดือนมันสิ้นใจครับ
งั้นเราก็คงจะต้องไปพึ่งบะหมี่สำเร็จรูปครับ
มันเป็นทางออกที่ดีสุดเลยครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับที่แบบว่าพอสิ้นเดือนเนี่ยสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราได้เนี่ยต้องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นครับ
และไอ้บะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยครับนยมมันมาจากไหนครับ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับพอถามขึ้นมาเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลกันมาดูสักหน่อยแล้วล่ะเพราะว่าเนี่ยเราก็อยู่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานานมากแต่รู้ลึกแค่ไหนว่ามันมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ถูกคิดค้นขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2501 โดยนายโมโมฟุกุอันโดะผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทนิชชินฟู้ดแห่งประเทศญี่ปุ่นซึ่งในขณะนั้นเป็นยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ประเทศญี่ปุ่นตกอยู่ในภาวะข้าวยากหมากแพงรัฐบาลจึงแนะนำให้ประชาชนหันมากินขนมปังซึ่งทำจากข้าวสาลีโดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาแต่นายอันโดะกลับคิดว่าทำไมชาวญี่ปุ่นต้องมานั่งกินขนมปังทั้งๆที่คนญี่ปุ่นนั้นคุ้นเคยกับการกินราเมงมากกว่านายอันโดะจึงทดลองทำบะหมี่ที่ใครๆก็ทำกินเองได้ง่ายและสะดวกแถมยังราคาถูกอีกต่างหากในวันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2501 นายอันโดะได้ส่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกของโลกในชื่อว่าชิคกินราเมงในราคา 35 เยนหรือเทียบเป็นเงินไทยในปัจจุบันก็เท่ากับ 11 บาทโดยการนำเส้นราเมงที่ได้จากการผสมกับน้ำซุปกระดูกไก่นำไปทอดในน้ำมันปาล์มเพื่อไล่ความชื้นออกไปและทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานแค่เติมน้ำร้อนเส้นก็จะคืนสภาพเดิมและสามารถรับประทานได้ทันทีซึ่งบะหมี่ของนายอันโดะนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลารวดเร็วและยังได้รับการยกย่องว่าการคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของนายอันโดะเป็นการค้นพบที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งศตวรรษที่ 20 สำหรับประเทศไทย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกนำเข้ามาวางขายครั้งแรกในปีพ.ศ. 2514 ซึ่งบะหมี่สำเร็จรูปยี่ห้อแรกในประเทศไทยก็คือบะหมี่ซันวาซึ่งมีต้นแบบมาจากบะหมี่ของญี่ปุ่นที่ต้องต้มก่อนกินตามมาด้วยยี่ห้ออื่นๆอีกมากมายจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
โอ้โหบะหมี่สำเร็จรูปนี่มันทำมาตั้งแต่ปี 2501 นะครับเพิ่ง 66 ปีครับนายม
นั่นน่ะสิความรู้สึกมันจะอยู่กับมานานกว่านี้นะแต่นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่คู่ครัวเลยนะ
ตอนนำเข้ามานี้ใกล้ๆกับอายุของลุงปูเลยนะครับ
ก็ถือว่ากินมาตั้งแต่เกิดอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กถือว่าเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็กินได้ตลอดจริงๆนะครับถึงไม่ใช่ตอนสิ้นเดือนที่แบบว่าไม่มีตังค์ช่วงเวลาอื่นก็สามารถกินได้นะผมว่ามันยังสามารถดัดแปลงเป็นเมนูต่างๆได้มากมายเหมือนกันนะครับ
แล้วเมนูที่ลุงยมชอบทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่คือเมนูอะไรครับ
จริงๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ทำได้หลายเมนูมากเลยครับถ้าใครชอบเนี่ยเอามาดัดแปลงทำโน่นทำนี่ได้หมดแล้วก็ ให้ยึดหลักไว้ว่าควรจะกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ก็คือเสริมเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็เสริมพวกผักพวก
ไข่
หมูหรือเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ครับ
สมัยก่อนลุงปูก็จะชอบทานนะฮะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดกะเพราผัดขี้เมา
พูดแล้วก็น้ำลายไหลนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วเราจะหาเรื่องราวดีๆ มาฝากกันอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทานซะหน่อยแล้ว
ลุงยมทำเผื่อด้วยนะครับ
ได้เลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ